โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือบางคนน่ะเอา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 นี่ก็เป็นอ่างที่เก็บอัฐิของพระอรหันต์ทั้งหลายนะครับนี่ทำเมก้สถูปเป็นสถูปที่เห็นธรรม มันหนาวด้วยลูกปู่เลยประกาลมมันเย็นใหญ่ใหญ่ไอ้สถูปหลังนั้นก็เท่ากันนะสถูปหลังนั้นน่ะที่มันพังลงมาน่ะที่ไปยืนอยู่นะทรมาาสิกับสถูปก็ใหญ่เท่ากันเนี่ยแต่ว่ามันพังลงมาเอาลงมาเขาก็เอาพวกอิดพวกอะไรเนี่ยไปไปไปผมตลาดไปทำเป็นถนนคนทอ้ะพวกอิดพวกอะไรเงี้ย มันก็แต่ลวดลายต่างๆนั้นก็จะเป็นสมัยพระเจ้าโสมหาราชนะแล้วก็สมัยโศกครับแล้วก็มีทั้งบนก็จะที่ไม่ไม่มีลายนั่นก็คือเป็นสมัยที่บูรณะขึ้นมาแล้วก็ตรงแปดบล็อกก็จะมีพพุทธร,รูปอยู่เ,เขาก็กลัวว่าเอาไปเก็บเอาไปเก็บแลยเราต้องเสียตังค์เอาก็ต้องเสียตังค์เขาเป็น เวลาถ้าถ้ามีบุตธรูปอยู่เนี่ยจะไม,จะไม่จะไม่ต้องเสียจะไม่ต้องเสียเ็เป็นอ่าเป็นส่วนที่เขาก็ฉลาดฮะฉลาดที่จะทำให้อ่าเป็นรายได้เป็นอะไรขึ้นมาได้ to make us a tool Ờ, à, thằng thằng